สวัสดีครับผม ADBANK นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สิบ อันดับราคาพระเครื่องนะครับรายการที่จะรวบรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับราคาพระเครื่องในปัจจุบันมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับเข้าสู่ อี พี ที่ แปดสิบสาม นะครับ อี พี นี้เราจะนำท่านไปชมพระเครื่องสายจังหวัดฉะเชิงเทราจะมีอะไรบ้างไปรับชมกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อดิ่งวัดบางบัวปี สองสี่แปดหนึ่ง เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักล้านครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นแรกพระอุปชาคำวัดสนามจันทร์พิมพ์ยันใหญ่ปี สองสี่แปดหนึ่ง เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับยังคงอยู่กับเหรียญรุ่นแรกครับแต่เป็นเนื้อทองแดงไหลเงินนะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นจนถึงหลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับยังคงอยู่กับเหรียญรุ่นแรกครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นปลายจนถึงหลักแสนครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นแรกพระอุปชารอดวัดคลองเขื่อนปี สองสี่แปดสอง เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นปลายจนถึงหลักแสนครับ รายการต่อไปครับรูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวปี สองสี่แปดห้า เนื้อโลหะผสมมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคงวัดซัมป่างามปี สองสี่แปดสาม เนื้ออัปปาก้ามีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับยังคงอยู่กับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคงนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินลงยามีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นแรกเจ้าคุณพุทธิรังสีมุนีวงศ์วัดสัมปทวนปี สองสี่เก้าสาม เนื้อเงินลงยา มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วปี สองสี่เก้าสาม เนื้อเงินลงยา มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นจนถึงหลักแสนกลางครับ ก่อนจากกันไปนะครับต้องบอกว่าพระเครื่องเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีราคากลางนะครับราคาทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพอใจทั้งสองฝ่ายอาจมีข้อมูลผิดถูกยังไงกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากรู้พระเครื่องรุ่นไหนเนื้ออะไรราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานรวบรวมข้อมูลแล้วทำการรีเสิร์ชข้อมูลมาตอบให้เพื่อนๆนะครับวันนี้ผม ADBANK ต้องขอจากลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ